ก็ เมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้ทุกคนก็คงจะ ได้เห็นนะครับว่าตาทนแบกไม้ไปไหนเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะครับว่าพ่อเขาแบกไม้ไปทำอะไรนะครับผม ก็ เราจะตามไปดูกันว่าพ่อแบกไม้ไปทำอะไรอันนี้นะครับผมก็ประมาณสัก แปดร้อยเมตรได้นะครับผม ก็บ้านบ้านที่ปลูกอยู่ที่ทุ่งนากับบ้านพ่อบ้านแม่ก็ห่างกันสักประมาณสักร้อยเมตรนี่แหละครับผมพ่อก็โน่นแบกไม้ไปอีกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตามไปเบิ้งนะครับผม คือพ่อ ก็ทำ ของพ่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ พ่อก็ทำของพ่อไปเรื่อย ตามกำลังของท่านนั่นแหละครับผมทำได้แค่ไหนวันละนิดวันละหน่อย นะครับผมพ่อก็ทำนี่มาตั้งแต่ผม เอ่อมาอยู่บ้านแล้วแหละ ไปดูว่าพ่อทำอะไร นะครับผมทุกคนก็คงสงสัยเออตาทนแบกไม้ไปไหนเนาะ ในแต่ละวัน พ่อก็ทำสามสี่วันเหมือนกัน ผมก็สามสี่วันก็เพิ่งจะได้หญ้าได้เท่านั้นแหละครับผมเพราะตอนนี้แดดมันร้อนมากก็มันก็อยู่ในช่วงพักผ่อน ช่วงในช่วงพักนะครับผม ก็ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ กะว่าจะ อ่า <coughs> ฮะ เอาเมื่อกี้ขึ้นมาจากนอน ย่างก็ขึ้นมา อ๋อ นี่ครับมันย่อยๆก็นั่ง ต้องย่องอยู่บ้านนี่ครับ <laughs> ยายๆก็นั่งต้องมองต้องมองนะครับผม แอบดูพ่อนะครับพ่อทำอะไรนะครับ โอ้ นี่ไงนะครับผม นี่ไงพ่อ เขาจะทำอันนี้ ห้อง เซตอีหยังมองนี่พ่อ
อ่า
เซตอีหยังมองนี่
ให้ของเก็บของ
อ๋อทำ
ของเข้าของแกมันที่ได้ทราบมันหกมันเหี่ยครับเก็บมันซ่อนไว้นี่ เก็บไปของเฉพาะของมัน
อ๋อ
เก็บเสียผ้าเก็บของต่างๆ ที่เขาบ่ใส่
อ๋อ อืม เก็บของ
ที่เขาใส่ไป
ที่บ่ใส่
อ่า
อืม
สมมติว่า ว่าแค่นี้ก็ต้องมันก็ของมันนี่ก็คือ อาบน้ำมันนี่ก็เฮ็ดเข้าใส่นี่ตัวนี้ ผ้าขาตากันตัว
อืม
นี่เงินข่าวตัวว่าเป็นตีตี
เสี่ยวยังมามุ่งบัดนี่
ฮะ
เสี่ยวยังมามุ่ง
ไหน
เสี่ยวยังมามุ่ง
ตั้งสี
สังกะสีอยู่ไส
อันนี้
จักอัน
ตั้งสีเก่า
เออ
แค่มาตอนนี้ผมทำหัวมันเดี๋ยวแทนที่ดี แทนได้บดีก็บอกเลย
โอ้
แค่นี้หันมาได้แต่สอดสองมาแล้วตัว
โอ้เอาเดี๋ยวนี้มาอาบน้ำอยู่ห้องน้ำนี่บ่
ฮะ
อาบน้ำอยู่ห้องน้ำนี่บ่
เออ
โอ้ นี่เพิ่นมีห้องน้ำส่วนตัวเพิ่นเด้นี่ คนละใส่คนละห้องเด้กับห้องห้อง ห้องน้ำหนึ่งของเมียย่อยอยู่ข้างในเด้
ใส่ไฟใส่บ้านคนเรา
โอ้ใส่คนละห้องเลยกับยายย่อย
นอกห้องคนละ
<laughs> เมียย่อยใส่ห้องน้ำในบ้าน พอใส่ห้องน้ำนอกบ้านนะครับผม
นอนกันเลยตะกี้
ฮะ
นอนกันเลย
ตะกี้นอนอยู่นี่เด้เนาะ
อ่า
ตะกี้นอนอยู่นี่บัดนี้ก็เลยรื้อออก
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนอนก็ได้ใครนอนนี่เอาอีแป้ม
อืม
เปิดประตูทั้งนี้ตัวนี่ นอนกับหันหัวทั้งที่มันออกยันตีของหาสองน้ำ
อืม
ที่นอนวะ ตั้งเตียงทั้งนี้ตัว มานอนถ้าเก็บของอย่างเดียวอันนี้ว่าเฮ็ดต่อแล้ว ให้มันงามมันนอน ใช่ไหมกูก็ไปแล้ว
อืม ไปใส่
ฮะ
สิไปใส่
ไปบ้านเขา
<laughs> มันเพิ่นสิเว้า มันเพิ่นสิเว้า
อยู่ในพ่อสิบปีมันบุญเพียง
เออ
ว่ามันอยู่ไหนพ่อสิบปี
โอ้นี่ครับผมพ่อจะทำชั้นนะครับก็เห็นกับว่าอยู่คือสิตอนแรกก็ว่ามุงหลังคาเฮ็ดห้องไอ้ไว้นี่โอ้เพิ่นแบกไม้มาเพิ่นมาเฮ็ดสั่นอีกเนาะ อืม
ว่านี่เฮ็ดไปซ่าไหน เนี่ย สมมุติว่าปุ๊บนี่ว่ากำลังไป
อืม
นี่หมวกไปเนาะ หมวกวะนี่ที่จะหมวกของ
อ๋อหมวก หมวกผม
นี่ตัว
อืม
เออ
เก็บของติ
เออเก็บของอ่ะ สองนี่
อืม
ครับ ว่าอย่างนี้ นี่ของห่อได้แล้วห้องมาใส่คือ ไอ้เสียเศษเล็กเศษนั้นเสีย
เฮ้อ
ยัดเข้ามา ว่าอย่างเสีย
เฮ็ดเป็นหม้องเก็บของ
อืมท่อห่างท่อแตกก็เสียเก็บถือว่า
อืม
บอกเป็นราคากับบอกขาย เป็นราคาจะขาย
อืม อืม
อืม นั่นตัว นั่นส่วนจะอักไปได้ร้อยเดือนมันมันห่างเดือน พยายามมีอะไรอยู่นั่น อักโบราณ
อัก อักโบราณ
อ่า
อะไรคืออัก
จะอักเนาะ
โอ้ผมก็หาอยู่เออตะไคร่นี่อยู่ซ้ายตะไคร่นี่วะ
แต่ไข่อยู่นี่
ตะไคร่ ตะไคร่ปิด
เอามาออกมาจากเขือบไว้มาถิ่มไว้นี่เหรอ
อืมตะไคร่ ไอ้ติดท้ายรถ เวลาใส่ของใส่หยังตัวนี้
อืมนี่มันไม่ไม่ได้มัน
อืม
ไม่ได้กำลังเห็นสมุดออมสินใบนึงเนี่ย นี่
อ๋อ
สมุดอันนี้ฝากออมสินดิฝากออมทรัพย์
อ๋อ
เก็บไว้เสียทิมไว้เสีย ขั้นมุ่งฝนบ่เปียก็สิบ่ผูบ่พังไงอันนี้
อืม
เล็กเศษเล็กเศษค้างเศษไม้เศษอะไรจังอักนี่ก็ แค่นั้นก็คือหอยออนโตนไรโซ่ ของโบราณ
อืม ของโบราณซุมื้อนี้บ่มีอะไรติ
อ่า
เจ้าก็บ่ใส่ติหมวก เอาไปใส่ก็ได้กัน
อ่าหาฮ้อนเอาให้เรา
อืม
เอาหัว อันนี้ก็ตีไว้นี่คือตีไว้สองอัน
อืม
มานี่ตีไว้สองอันนี่ เพราะว่าไม้มันสั่น เขาจะตัดต้นไม้ไว้เลยเสียดายไม้
อืม อืม
เอาไว้ชุบเกียร์ออกมาต่อกัน
อ๋อ
เอาไว้ทีมมันซื้อเนาะเขามาต่อกันตัว
ต่อมันแข็งแรงติ
ทีข้าน่ะไปกันนอนเลยกูจะนอนทันใจกูนอนเทิงนอน <laughs> เฮ้ยนอนเลยนอนได้สบายเลยเนาะ
โอ้พา
เขาจะไหน อย่าไปอ้อนจริง ตีห้ามานี่ก็ที่อันนี้ใช่เองเลย ดึงมาอีกเลยตัวนี้
อืม
คือนั่งได้สบายอยู่นะ
อืม
อันนี้มัดเนื้อคันใส่นี่ ลวดมัดใส่ตี เอาลวดมาคันไม่ใส่กลางนี่ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งมันว่ามันเป็นล่ำเลยนี่อันนี้ก็เป็นล่ำเลยสองข้างมันเป็นล่ำเลยมันก็แข็ง
เออ
อันที่เขาเอาไม้ตัวนี้มาให้นี่ดึงกันเลยมันก็แข็ง
อืม
คือมันนอนได้สบาย
เงยไปปีนขึ้น <laughs> นอนได้ยังก็ว่า
ก็ ก็หา ที่ไหน
โอ้ยไปเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยอยู่คู่สาพุ่นน่ะนอนเว้นก็เลย
อ๋อ นี่นี่ก็นอนว่าบักลำไยนี่ก็
โอ้นอนเบิ่งหมักลำไยตินอนเฝ้าหมักลำไยติ เออ
นี่อย่าง ยักเดือดตอนเดียวนี่เป็นดอกก็ตกลำไย
อืม
เออ วัดตะปูเรียกตะปูตาย ตานั่งเหรอ นี่ตะปูสาม
เอาตะปูอยู่ได้คู่อันเดเอามาไปเหรออยู่เฮือนน่ะ
เมื่อว่าซุ่มตะปูสามมัน
เออ
นี่ตะปูสี่ตะปูสามกูซื้อมาในเครื่องโลกกูซื้อว่าตอนนี้
เอาเหรอ
ตะปูสี่ยังอยู่จักดอกมั้ง
อยู่เฮือนนั่นแหมเอามาเหรอบ่
เพราะว่ามันใหม่ตัวนี้เลยตีตะปูสี่หลาย
ครับพ่อ
เออพี่ตะตะปูสามอยู่หัน
โอ้
มันตีไปได้ไปให้ตะปูสามนี่
เป็นหยัง
มันสอด ว่าไม่ล้ำนี่มันสอดได้พวกมือเดียวนึงตีเขาหันมันคือรุดทั้งตัวน่ะ คือมันง่ายมันก็หลาผ้าไหลทั้งตัว
<laughs>
มันตีตะปูสาม
เอาไม่ใหญ่เนาะ
มันพอที่พี่นี่พ้นออกมา
เพิ่นเอาไม้ใหญ่มา
ตะปูซีมันมันจะตะปูซีใส่ว่าจะอยู่ได้
เออ
ถ้าใส่ตะปูสามมันยังไงมันสิ คนขึ้นนั่งได้
อืม
กาคนขึ้นไปนั่งได้เนาะ คือมันง่ายได้เนาะ การไม่พอดีมันประสาทเขาในเงี้ยนี่มันที่มันประสาทเขานั่นผลมาเปียกวัดโลกตีอยู่ด้านนี้
เออ เพิ่นกำลังเฮ็ดห้อง <coughs> เก็บของ นะครับผม เฮ็ดห้องเก็บของหลังบ้านนะครับผมพ่อ ก็ทำห้องเก็บของหลังบ้าน
คือช่วงนี้ท้องแล้ววะ
ฮะ
คือช่วง
เดี๋ยวถ้าจะเข้ากำลังให้เขาเจ้าซื้อไอ้ ไก่ย่างมาให้อยู่ กำลังมีคนเข้ามาซื้อไก่ กำลังมีคนเข้ามา เขาเจ้าซื้อไก่ย่างมาฝากอยู่เขาเจ้าว่าจะเพิ่งกินข้าว
พูดได้ก่อน
ฮะ
พูดได้ก่อนใช่ไหม
ไอ้ จิโก้มั้ง จิโก้กำลังเข้ามา สิ
นี่
ซื้อไก่ย่างมาฝากอยู่ว่าซั่นนะ
อันนี้ก็จะได้ บ่พ่อสองทอนนี่อันใส่ขั้นใส่แบบนี้มันจะบ่พ่อเด้มันจะต่อ
อืม
คือตัดมาอีกสี่ขั้นเขาขั้นมันเอาทอเสร็จแล้วมันต่อกันแล้วมันบ่พ่อจังสิ ตัด
อืม
เห็นบ่นี่ หดน้ำมัน บ่เท่า
อืมเป็นดอกแล้ว
อันคุณเพิ่นหดน้ำเพิ่นเป็นอยู่คน บ่เท่า
อ๋อไอ้
ดอกม่วง
บักม่วงเป็นดอกแล้วครับผม
อ่า
ดอกบักม่วงพ่อใหญ่ทน
หดน้ำมาเท่า มันใครตะบริษัทว่านปุ๋ยเท่านั้น
อืม
เขาให้ปุ๋ยเข้ามาผีเขาบอกให้ขุดเป็นร่องร่องเลย อ้อมเลยว่านปุ๋ยอ้อมข้างนอกเลย
อืม
ออกจากเงาจากเม็ดหนึ่งว่านปุ๋ย อ้อมเลย มวยมันสิจับดี มากย่าน มัน หดน้ำพร้อมพอแล้วหดน้ำกับเพีย มันเปียกอยู่มันเป็นดอกจังสิ
ต้นมะขามนี่ว่าเป็นสิบกว่าปีแล้วติต้นมะขามแต่มาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่
แม่ง
ต้นมะขามนี่วะ
มันสุด มันดินมันหัวไหลน้ำมันมันตดมามันไหลมาอาบมา
อืม
ไหลมาตอนทางมันเลยสุดปีกาย ไม่เคยสุดจากเทียเลย บัดน้ำน้ำครับปีกายมันทั้งไม่แห้งเลย
อืม อืม
โอ้โหนั่นทั้งลงกันนั่น
<laughs>
แม่มึงเลย เขาอยู่กับน้ำมันเขาซึมไหลปีกาย
อืม
น้ำโพดน้ำเหลือ จังสีซึ่งสีซึ่งนี่ซึ่งมันเหลือขั้นมุ่งมันนี่เหลือ เสียไปใส่บองแล้วก็ไผ่บ่ออกบ่ให้ด่างเขาน่ะไปเซาสีไปดันเอาเลย มองแล้วก็ไผ่โค้งไหม
อ๋อ
ขั้นให้ขอไก่ว่าขอไก่ขอเป็ดกันหมา ไว้กันไก่บ่ให้ออก ข้าห่อจะด่างไปมันสอดด่างเขาไปยาก
อืม
แถวตะไคร้เขาไปยาก ข้าขอไผ่ข้าจบข้างนอกมันไปง้วขั้วรถเขาหะอยู่ว่าเท่า ออกนอกเขาจำเป็นต้องใส่สังกะสีสอดกับมันว่ากอไผ่
อืม
อัดไว้ บ่อยหมาเขาได้บ่อยไก่ออกได้มองชื่อกอไผ่ซ่อง บ่คนซ่องมันก็บ่ใหญ่เพราะล้ม แขนคนมันก็ออกมาได้ก็คนไก่
อืม แต่หมานี่แหล้ว
ต้องใส่สังกะสีนี่ดันออก
อืม
นี่โคมาไหม
เมื่อติมานั่นล่ะเห็นโทรมาหาอยู่
เอ้า นี่มาเขา